บังดีๆ เอ้ยบังเยอะๆดิ ตอนแรกมันยาก นี่แหละ เครื่องตัดมันยาก ไฟมันก็จะหนีบ <coughs> ลองดู บังหลังเลยบังหลังบังหลังเลย อย่าข้างหน้าดิ <coughs> โอ้โหแม่ดีดปึ้งเลยโอ้โห
ดีดิ
อันตรายจังเลยอ่ะ
อันตรายเรา
ไม่เหมือนขวาน ในยานนั้นก็ดีดได้นะน่ะมันเอ็นอยู่อะ
นั่นน่ะดีนั่นน่ะ
ดีแล้วดิ เฮ้ยจับเอ้ยเหอะสองมือ เห็นไหม
ดีด
น่ากลัว ตัดไม่เอ้ยอย่าไปง้างดิเดี๋ยวตัดข้างบนเลย
ไอ้ตัวนี้บอกว่า
ไม่เอานี่เลยเนี่ย
นั่น
เอาเล็กก่อนก็ได้ข้างหลังมันอ่ะ
ไหนวะ
มันโหนกันเนี่ยเล็กที่ผมเอาขวานฟันไว้น่ะ ตัดง่ายหน่อย หนีบอีกแล้วหนีบอีกแล้วเดี๋ยว เนี่ยหนีบหมดอะยาก ยาก ตัดหลัง ว้ายอะไรกระเด็นเลย ตัดข้างหลัง โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเนี่ยจริงๆตัดไม่ต้องขาดหรอกเราเอาขวานมาจามมันดีกว่า พอแล้วอย่าให้มันขาดดิ อันตราย พอแล้ว
ร้อนเหรอ
ตัดไปเถอะตัดนี้ออกก่อน ปล่อยมัน โอ้ยมันขาดแล้ว
เออ ออกไป หนีบละไอ้สัตว์เอ้ย หนีบละ
อ๋อเห็นไหมหนีบแล้ว ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ตัดนิดเดียว พอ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 แล้ว
หมุนมาทางไหนวะ
ดีแล้วดึงออกมา
แม่งหมุนมาทางนี้ ดีปั๊บเลยล่ะ
ดีเลยขวานเดี๋ยวขวานช่วย ขวานช่วยจำหน่อยงาน ดูให้ดีให้ดี ต้องรีบไม่ตรง พอแล้วพอ ขาดแล้วมั้ง
หายแล้วปะ ยังเลย
มันต้องหาเหล็กงัดเนี่ยต้องแรงเนาะ ขาดแล้ว มันไปดันกันไว้เฉย หรือมันมีเปลือกมันอยู่เปลือกมันอยู่
แต่ว่ากูไม่ได้ใส่หมวก
ท่อนละพอแล้ว ข้างล่าง ระวังระวัง ปล่อยมาก่อน ว้าว
ท่อนแรกผ่านไป
เอางี้ก่อน เอาทางนี้เอาลงก่อน
นั่นขาดแล้วไหม
นี่ยังไม่ขาดนะเอาลงก่อน นั่นแหละอันนั้นแหละ
โอ้โห
ตัดให้หมดแล้วแหละ
แม่งหนีบไว้ด้วย
ตัดแห้งไว้ด้วย โอ้ยมี แล้วมีแล้ว โอ้ยโห
บีบ
บีบ น่ากลัววะ เนี่ยตัดได้ตัดบนนี้เลยเนี่ย ตัดบนนี้เลย
เอ้า หมวกไปไหนวะ
หมวกเหรอ เดี๋ยวไม้แห้งๆก็ตัด เอาไปทำเจียวไฟเตา เผาถ่านหมดแล้วครับ อันนี้ก็ไปเผาเดี๋ยวทำถ่านอัดแห้ง ซอมันเนี่ยใช้ได้ ซอไม้ไผ่ใช้ได้เนี่ย บนลงเฮ้ยอะไรวะ อะไรดังจังวะ อะไรหลุดวะ
ช่อตก
ฮะ
ช่อตก
โซ่หลุดแล้ว เฮ้ย
เราใส่โซ่แป๊บปลิงปลิงปลิง
เนี่ยครับ โซ่รถครับ ดีนะยกขึ้นมือมาแล้ว
โซ่ล่วงเชี่ยล่วงปั๊บเลย
ดังแก๊กเลย ค่อยออกตั้งโซ่ใหม่
เรียบร้อย พันกันกันนะมึงนี้ ตายหาเลย
เป็นไรวะ
เอ้ยเบื่อจังเลยโซ่พัน
ยุ่งเลยครับ คมนะครับเป็นรูดมันไม่ได้เนาะ
ออกยากเชี่ย
กว่าจะได้ครับ
อันนี้มัน ไม่ใส่ด้านหลังไม่ได้ไงนะ
โซ่มันพัน เอามาคล้องคอเลยดีกว่า คล้องคอต้องคอขาดเลย <laughs>
ตกไปเยี่ยนไหนวะ
สองตัวสองตัว ดูน้ำมันมันเครื่องอะไรมันนะ
เติมไปแล้ว
โอ้ ล็อกแล้ว เฮ้ย ขาด เฮ้ยหนีบหนีบหนีบมาเรื่องแล้ว มาเรื่องแล้ว ไม่ต้องให้มันขาดหรอกเอาไว้มีด
เงียบเงียบ
ขวานมั่ง
เพิ่งขวานยังไม่ได้
ไว้ขวานทำมั่ง เนี่ยเอาออกยากเห็นไหมอันตราย
เงียบ
ตัดข้างล่างอะตัดได้โอ้โหเฮ้ย ของขึ้น พอแล้วพอแล้ว
ขวานมาดิขวานขวานขวาน
ขวานมั่งเดี๋ยวขวานเอง
นู่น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 มานี่
นี่ต้องเอาขวานช่วยกันดีกว่า จะไปนั่นเดี๋ยวมันหนีบแล้วยาก เดี๋ยวฟันที่หลังไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวมันไปรีดเอง ถ้ามึงอย่างเงี้ยสบาย มันสั้นๆแล้วก็สบาย มันไม่สั้นไม่สบาย จะดีด
ขวานนะ
นั่นกูว่าแล้ว เคาะบนเคาะบนดิอย่าไปฟันงี้ดิ เคาะบนดิเคาะบนเคาะบนนี่ไม่ใช่
ฮะ
เคาะไม้อ่ะเคาะไม้ให้มันอย่าฟัน โดนโซ่ เสียว แกก็ เดี๋ยวเคาะบนน่ะบอกแล้วเดี๋ยวเคาะบนให้
ก็ดิ
งัดโบกาก็ได้เดี๋ยว ชอบไปทำอย่างนั้น เรื่องการทำ คนเดียวยากนะทำอะไร
แน่นนะไผ่นะ
นะ อันตราย เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปลบ เอาตึงง่ายๆเถอะ ยากฟันยากอันตราย เดี๋ยวไปฟันต้นเพื่อตัดต้นไม้
เอ้า ล่วงมาไงวะ โอ้โห ฟันทีล่วงทีเหี้ย
ดินเดิน
กระจาย
เอา โอ้